นี่ครับข้าวซอยแม่สีแม่พาสีนอกจากจะมีแล้วข้าวซอยแล้วเนี่ย นะฮะเดี๋ยวเราจะแบบเมนูนะฮะ
Okay.
เขาจะมีข้าวคลุกกะปิด้วยน้องจ๋า นะ ที่นี่จะมีข้าวซอยแบบไหนบ้างเอ่ยปกติ
ข้าวซอยมีหมูไก่เนื้อปลา
หมูไก่เนื้อครบเลยปลาด้วยเหรอฮะอ๋อเลิศมากเลยนะฮะ
ค่ะเป็นปลาทับทิมทอดค่ะ
แล้วก็จะ
Do you think
ข้าว
เป็น
we want to go to the Grand Canyon
ข้าว ขนมจีนน้ำมุงน้ำเงี้ยวด้วยใช่ไหมฮะอ๋อแล้วก็จะต้อง
มีน้ำเงี้ยวด้วยค่ะ
Today?
Tomorrow? Do you think there'll be enough time in the morning before the bus?
แล้ว ก็ที่สำคัญคือเมนู เดี๋ยวเรามาถ่ายเมนูกันก็ได้ขอบคุณนะคะลูกค้าค่ะ
Yeah, because if you go to the Grand Canyon
เนี่ยฮะ เม นูฮะทุกคน
Yeah. How long do you need there?
ตั้งแต่เปิดตั้งแต่ 1998 ฮะทุกคนจาก
From here there's about
นี่ฮะ
45 minutes for you.
Okay.
So you can just back here in the morning.
Yeah. Okay.
นี่ฮะ
But I will check for you that
มันจะย้อนแสงหน่อยไหมอะทุกคน
tomorrow
Yeah.
Okay, I check for you.
นะข้างนอกคือเป็นห้องแอร์สองฝั่งเลยฮะทุกคนตรง
And the bus has aircon?
Hang on, van is
กลางก็จะ เป็น open air แล้วก็
Van, yeah.
ข้างในก็จะมีฝรั่งมาติดต่อเช่ารถเลยฮะทุกคน
And you need to take sickness tablets.
หน้าตาน่าทานมาก
Yeah, it's
นี่ฮะ
Yeah. <laughs> We
curve mountain. <laughs> It's about
We'll take tablets.
ตายแล้วดูสิ
680 curve.
มีคนกินน้ำเงี้ยวจิ้มส้ม
Yeah.
Yes.
มีจิ้นส้มหมกด้วยนะทุกคนใครเคยทานไหม จิ้นส้มหมกนะ อันนี้ก็จะมีประวัติเหรอแอดแม่พระศรีเนี่ย we are all about you อ่านเองทุกคน
We could go Saturday.
อ่านเอง นะฮะ
Yeah, book for Grand Canyon.
No, we haven't booked it yet.
Yeah, because Grand Canyon you can book from here and then you get the
นี่ฮะ หมูเทริยากิค่ะขอบคุณค่ะนี่ค่ะข้าวซอย
voucher.
มาแล้ว
Be there and change to be the voucher there.
ทุก ค น ข้าวซอยมาแล้วค่ะ
It's same. Thank you.
นี่ค่ะ น่าทานมากทุกคนดูหน้าตาสิ
Okay. Become
อ้ายกรี๊ด เลยนะฮะทุกคนจ้า
because that's the same.
น้ำแตงโม
They got the
เมนูก็เยอะอยู่นะทุกคนนะฮะนี่ฮะเป็นเล่มๆเลยทุกคน นะฮะ
when you buy the
เป็นร้านอาหาร
program here and then there you just change the voucher.
นี่ฮะ มีหลากหลายมากเลย นะฮะเมนูนะทุกคน เยอะมากเมนูอลังการมากทุกคน นี่ฮะ ดูสิ นี่ฮะ นะฮะจะย้อนแสงหน่อยทุกคน
พรุ่งนี้ไป two person สองคนครับ2:30ได้ไหม
นี่ฮะ
พรุ่งนี้
นี่ฮะทุกคนว้ายฉันโชคดีมากข้าวซอยแม่พาสีทุกคน ใคร search หาใน Google ก็เจอนะฮะทุกคนจ๋าข้าวซอยแต่มีเมนูแบบเยอะมากข้าวซอยดูสิทุกคนนี่ฮะ นะฮะลูกทัวร์มาก็อู้ตายฝรั่งเยอะมากเลยทุกคนจ๋า เลิศมาก นี่ฮะ เนี่ยทุกคนมากันแบบแน่นๆเลยทุกคนฝรั่งนะฮะ นี่ค่ะ โอ้ยมากัน Hi นะฮะ นี่ค่ะ จะเป็นห้องแอร์ Hello welcome น่ารักมากเลยนะฮะมากันแน่นๆเลยฮะทุกคน นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เลิศมากเลยนี่ค่ะ อันนี้ขายหรือโชว์ฮะ โชว์ใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะทุกคนน่ารักมากเลย นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะฮะทุกคน นี่จะมีอองเตรแบบเหนือนะฮะทุกคน เลิศมากเลย ไฮ นะฮะน่ารัก นี่ฮะข้าวคลุกกะปิ อันนี้เราเริ่มจากตรงนี้ไหม เริ่มจากตรงนี้ฮะทุกคนจ๋า นี่มีไส้อั่วด้วยทุกคน อร่อยมาก ทุกคน สุดยอด หน้าตาน่าทานมากเลย เสียดาย TikTok มันแบนฉัน7บัญชีไม่ให้ฉันลง นะมันกลัวความจริง นะฮะ มันกลัวเราพูดความจริงว่าที่นี่คืออร่อยที่สุดอะไรเงี้ย อร่อยมากทุกคนน้ำพริกหนุ่ม ป้อนทุกคน เลิศมากทุกคน เดี๋ยวลง Facebook ด้วยทุกคน Instagram ด้วย Instagram ด้วยไหม แต่ YouTube เลิศนะฮะ ฝากแชร์ด้วยนะทุกคน ฝากติดตามฝากแชร์จะได้ช่องนี้จะได้เติบโตแล้วทีเนี้ย นะเราจะได้เฮงเฮงเฮงด้วยกันไงทุกคนจ๋า อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก อร่อยมือไม้สั่น เพราะอะไรรู้ไหม มันไม่เผ็ดไง มันกำลังพอดีอ่ะ บางทีเราไปเจอน้ำพริกหนุ่มเผ็ดก็มีใช่ไหมเผ็ดน้อยเผ็ดมากแต่อันนี้มันพอดีไงทุกคน ดูบรรยากาศข้างนอกก่อน ร้อนตับแลบครับ เลิศมากครับ จะกินอะไรก่อนดีทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์ EP นี้ก่อนนะทุกคนนะ นะฮะ นี่ฮะทุกคน